ทำความรู้จักกับเกม นะนี่มันจะมีการลาดให้เซ็ต
โอ้
โอ้ยมึง edit driver สองไม่ได้เว้ย ทำแบบไรงั้นก็มึงก็ใช้นั่นไป
อ่า
อัดอยู่อัดวิดีโออยู่ไอแลเสร็จแน่
เอา
เนี่ยมึงโดนพีซิโน่ครับโปรแอมไปก่อนแล้วกันขั้นสอง
จัดมาขอดูหน่อย โอ้รถกระป๋องนี่มันจะไหวไหมวะ
โอ้มึงขับให้ตรงก่อนเนี่ยเราก็ป๋องเนี่ยเอาสีแดง อันนี้แบบห้ารอบไม่ต้องเติมน้ำมันไม่มีรถพังวิ่งอย่างเดียว
จัดมา
ไม่ต้อง qualify
โอ้ยเสียงเครื่อง อืม
กระป๋องอะ อ่ะให้ไปก่อนเลย
เอา อืมบางคุณมาจะแล้ว
โค้งแรกกูก็แซงแล้วเนี่ย
โค้งสองกูเอาคืนไอ้สัส
ต้องมีจังหวะผ่อนจังหวะนี่
เฮ้ยมันเบียด มันต้องมีการเบียดได้อย่างเงี้ยเหรอวะถึงจะใช่วะ
เบียดได้เบียดได้
ชนใครไม่รู้สึกมันจะได้ไงวะ
ไม่แต่ถ้าแต่ถ้ามึงแบบตัดโค้งอ่ะเห็นว่ามันมีกลวยยางอยู่อ่ะถ้ามึงตัดโค้งรอบนั้นมึงจะโดนลดเวลาแบบว่า
เออ อาชิบหาย
มึงจะชนคนอื่นไม่ได้ในจังหวะนั้นเลย มันจะมันจะมันจะ penalty แป๊บหนึ่ง ถ้าแบบ
รถดี
มึงฟาวตัดโค้งอะไรเงี้ย
เรียกว่าเก่งเหล็กเก่งเหล็กทุกโค้ง อ่า
ต้องใจเย็นต้องใจเย็น มันเร่งตลอดไม่ได้อ่ะ มันมันมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ
คุณพูดอย่างนี้คุณท้าผมหรือเปล่า
แต่คุณตามผมไม่ทันกันนะ
ผมจะเร่งตลอดเวลาคนผมไม่เคยมี ความไม่เร่ง อืม
มันจะโม้มากโดนโดนแซงเลย ไอ้สาโดนไททานิก
แล้ว
ไอ้ซาแพ้คอม อืมเขาโค้งสวยงามเว้ยใช้ได้ใช้ได้
ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ผมเริ่มเข้าใจแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้ฮะ best lap ใช้ได้สองสิบเมตร
แบงค์หลักคุณเท่าไหร่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ผมเริ่มเข้าใจแล้ว
best lap จะได้หนึ่งคะแนนเพิ่ม
คะแนนอะไรวะเอาไปทำอะไร
มันเป็นมันเป็นกลางปีไงสี่สนาม อันนี้ก็เก็บอยู่ในโหมดเก็บถ้วยไปด้วยด้วย
แถวๆมิถุนาอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า
กรกฎา
เก็บน้ำผึ้งนะฮะโต
กลางปี
ไม่ใช่กลางปีอย่างนั้น อันเนี้ยถ้ามึงเข้าที่สิบสองมึงก็จะสตาร์ทที่สิบสองนะ
เอาไปดูเด็กไม่เลย ชนไม่หมด
อย่างนี้สิ racing โอ้
เกือบตัดโค้ง
<laughs> มึงเข้าไปอีกแล้ว
ไม่เข้า
มีคนไปโวยในเพจเลยไม่ใช่มีคนไปโวยหรอกไปถาม developer ว่ามึงตั้งราคามาได้ยังไงห้าร้อยกว่าบาท
เออ
มึงไม่แพงไปหน่อยเหรอวะ
ใจคอ
developer บอกว่าก็กูตั้งราคาของกูอย่างนี้
ไอ้สัสหลุดว่ะ
บอกว่าถามเฉยๆนะก็คือถ้ามึงราคาเท่านี้แล้วพอมันลดราคากูจะซื้อเลยเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ว่าแบบว่า ไม่ไม่ใช่ว่ามึงจะมาปรับราคาทีหลังว่าเฮ้ยราคามึงแพงเกินไปอะไร อืมพวกความสวยงาม ไอ้แซบนี่ต้องเป็นของกู
ไอ้เหี้ยโดนเพนัลตี้ไอ้สัส
เนี่ยตอนตอนตอนตัดถนนมันจะเป็นรถจะแบบเหมือนเครื่องดับไป
เออ
วิ่งไม่ได้ ดังนั้นต้องพยายามขับในลายนะฮะ
โอ้โหระยำมากเลยพวกมึงเนี่ย มึงว่ากูมาแล้วนะ ชิบหายแล้ว ยังยังยังไม่ชิน
โอ้ยมัวแต่ขำมัน
ชินไม่ได้ขนาดนั้นผมบอกเลย
เอาไปฝึกก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่
ผมว่าเกมน่ารักดีเกมน่ารักดี
เกมหน้าผมก็ชนะไปแล้วผมบอกเลย
ไม่ ตามไม่ทันก่อนตามไม่ทันก่อน แล้วมันเล่นได้สี่คนจอเดียวกันอะแบ่งเป็นสี่ช่อง อืมทิ้งโค้งไว้
มันเข้าแล้วเหรอ
เข้าไปแล้ว เอาเอาเอาเข้าป่า คุณยังไม่เข้าใจ principle
ผมเข้าใจแล้วเกือบแล้ว ไอ้แพ้ไม่ไกลคราวเนี้ยใช่ไหมล่ะ
อ่าเร็วขึ้นเร็วขึ้นเวลาเร็วขึ้น
difference
ห่างจากที่หนึ่งแค่ ยี่สิบสี่วิเอง
the best โดน best กับสามสิบเอ็ดเลยกูจะไปสู้ใครได้ ไป
มีสองสนามให้แก้ตัว ให้กูรอไหมให้กูจอดรอไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง คุณอย่ามา
อ๋อมันจัดลำดับสตาร์ตตาม คะแนนรวมไปเออตามคะแนนรวม
แรง อะไรเป็นทอดกัน ชิบหายกูไปแล้วอีกแล้วไง
เชีย นี่นะมึง ซัดแม่ง เอาเอาเอาหมุนหมุนหมุน สัตว์อย่างนี้ที่แปดเลย แต่ก็ยังไม่เจอแหละ
อืม
เสียบใน เสียบปุ๊บ ไอ้เชี่ยเอ้ยที่ไถเข้ามาพิษ อืดเลย speed limit โอ้ความผิดพลาดดับเมเจอร์ บานบานเข้าโค้งบาน
เท่าไหร่วะ ผมว่า best lap ผมต้องพอคุยได้บ้างเลย
พอได้มั้ง
best สองหก
ผม best lap ยี่ห้าแต่ผมไปพลาดรอบที่สี่ตกมาอยู่กับคุณเลยเนี่ย
best สองหก แก๊ปคือที่กูห่างจากรอบเบอร์แรกใช่ป่ะ
ห่างจากที่หนึ่งเลย
ไม่ไม่ไม่ ต้องใจเย็นกูเข้าใจละ อ้าว อ้าว
อ่าเราคุณคุณไม่รู้แผนที่ด้วยไง พอเล่นสองคนแล้วแผนที่มันหายไป
สัตว์ก็มาของแรกกูก็ตกที่โหลแล้ว
อยากให้มันทิ้งห่างเกาะไว้ก่อน ที่หนึ่งหายไปไหนวะเนี่ย อ๋อแล้วมันเป็นเพราะว่าเน็ตเร็วขึ้นด้วยวะมันเลย remote play แล้วไม่กระตุก เปลี่ยนเน็ต
ได้ของอะไร
ใช้ สาม บี บี พันทับสามร้อย มันอัพโหลดเร็วเน็ตอัพโหลดเร็ว เมื่อก่อนมันใช้แค่ ห้าสิบยี่ห้า
ไอ้เหี้ยไม่โดนอีกแล้ว ตัดโค้งอีกแล้วกู
ปัญหาก็คือเล่นออนไลน์แล้ว search ห้องไม่เจอเลย region นี้คนมันเล่นน้อย ระบบหาห้อง
กูโดนแบบว่า โดนตัดคะแนนโดนตัดเวลาเยอะว่ะ
เออเพราะว่ามันมันมันเป็นจังหวะที่แบบ ตัดถนนแล้ววิ่งไม่ขึ้นเนี่ย เร่งไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเสียเวลา
กูเริ่มเข้าใจแล้วกูว่า
เข้าเส้นชัยแล้ว
กูเพิ่งผ่านรอบเพิ่งเริ่มรอบสุดท้าย
คุณไม่ hit the apex อ่ะ มันมีรอย skid ยางอยู่ที่พื้นอ่ะ เป็น เป็น racing line ของคอม
ไหนดู best เด้โอ้ยฮะ
โอ้โห ห่างเมตรเลย
ไม่ตัดคะแนน ไปไปไป ยังเหลืออีกสนามไหมไอ้กูได้นั่น
หมดละมันมีมันอ่ะต่อ
ไปไป
เนี่ยนะก็ก็สะสมถ้วยไปเมื่อกี้แค่ขั้น Pro-Am เองนะเว้ย อ่ารถรถนี้อะไร
เอาไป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  วันไหนก็ได้